สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับทั้งหลายและชาวโมเดลนะครับของประเทศไทยนะครับผม ช่วงนี้โควิดนะครับผมยังไม่ได้ของเลยนะครับผม5เจ้านี้กำลังสั่งอยู่นะครับ เกี่ยวกับรถ10ล้อนะครับ ตอนนี้เวลา ตี 1:29 นาทีครับมาถ่ายทำรถเกี่ยวข้าวสักหน่อยครับผมเพิ่งมาถึงนะครับ นี่รถเกี่ยวข้าวนะครับผมหากหายไปนานนะครับผม เรียนนะครับติดเรียนนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับผมอันนี้สั่งเขามาอีกทีครับสั่งเขามานะครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับไม่มีอะไรมากครับผมสวยๆงามครับผม เป็นโมเดลตั้งโชว์นะครับผม แล้วก็ออกประมาณนี้นะอันนี้ก็เล่นได้นะครับผมนี่ตอนยกอันนี้ได้นะครับมาฝั่งนี้ได้เนาะนี่เดี๋ยวนะครับนี่ประมาณนี้นะ นี่ยกประมาณนี้ออกมาประมาณนี้นะครับผมข้างหลังก็ จะเป็นเมืองนะครับผมผมจะทำเมืองตอนนี้อุปกรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คันนี้ผมลง YouTube ไปนะครับ หัวลากสีเหลืองเพิ่งมาใหม่เหมือนกันลงไปแล้ว จะทำเมืองนะครับผมทำเมืองนะเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมตามงบของเรานะครับผมไม่ต้อง โหผวาอะไรมากมายครับผมใช้เงินตามประหยัดประหยัดมากมายเนาะ ช่วงนี้โควิด -19 รอบ2ใหม่แล้วนะครับผมต้องระวังนะครับผม ช่วงนี้อันตรายครับผม รอบ2อย่างรุนแรงมากเลยนะครับผู้ชม อันนี้ก็รถเกี่ยวข้าวนะครับหมุนได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับ หมุนได้ครับคันนี้อยู่ที่300นะครับผมขอซื้อเขาต่อมา300นะครับยกได้ครับลูกเล่นเขาเยอะมาก ผมจะหมุนให้ดูเห็นไหมหมุนได้ครับผมหมุนได้330องศานะครับผมไม่ต้องเป็นจำเป็นบังคับก็ได้นะ ประมาณนี้เห็นไหมประมาณนี้ นี่ นี่ก็ยกขึ้นได้ยกต้องยกลงได้ฮะผมนี่ฮะ ข้างในนะครับผม รถเกี่ยวนะอันนี้ก็หลังคากันแดดนะนี่ประมาณนี้หมุนปิดถ้าเราไม่อยาก ไม่ชอบแดดไม่ชอบแดดก็ปิดได้ถ้าชอบแดดนี่ก็ประมาณนี้ครับไม่ชอบแดดก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นรถ10ล้อ2คันนะครับพรุ่งนี้คือคันนี้นะครับผม2คันนี้มาใหม่สุดๆร้อนๆเลยอันนี้ ราคาเบาๆครับ 2,310 บาทครับ มีลูกมาด้วยครับลูกอยู่นู่นครับผม ลูกจอดอยู่ฝั่งนู้นนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปด้วย สนามบินนะครับผมค่ายทหารเล็กๆนะครับเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยเดี๋ยวจะรีวิวเหมือนกัน ทำเอง บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ทุกคน ลาไปภาพนี้แล้วกัน สวยๆงามๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบาย